ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Scott View ค่ะ เป็นจุดชมวิวของ เซอร์ วอลเลซ สกอตนะคะ ซึ่งเป็น บุคคลที่สำคัญในสกอตแลนด์ใน หลายร้อยปีที่ผ่านมานะคะ เป็นทั้งนักเขียน เป็นนักกฎหมายนะคะ ก็จุดตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ เซอร์วอลเลซ สกอตนะคะ จะมา แวะชมวิวทุกครั้งที่ผ่านเส้นทางนี้นะคะ ม้าที่พาท่านมาเนี่ยก็จะ มาแวะอยู่จุดนี้นะคะ ในทุกๆวันเลย ก็จะเป็นจุดชมวิวที่เห็นวิวพาโนรามานะคะ ที่สวยมากนะคะ อีกจุดหนึ่งของ Scottish Border นะคะ ก็จะมีแม่น้ำทวิสนะคะ ถ้าเรามองลงไปนะคะ จะเป็นแม่น้ำแล้วก็โค้งวนลงมาอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีขุนเขา ที่เราเห็น เป็นแนวยาวแล้วก็ ไกลสุดลูกหูลูกตาออกไปเลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ จะเป็นจุดที่ ค่อนข้างสูงนะคะ บนเขา อันนี้ปี้หันให้ดู 360 องศานะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ เช้าเช้า 9 นาฬิกานะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 5 องศา แต่รู้สึกจะเย็นเหมือนประมาณสัก 2 องศาเลยนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ